หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะเอาสมุดของ คิมฮยอนอูตันหรือเปล่าก็บทสรุปก็คือเอาอย่างละ5ก็พอ นะครับเพราะว่าผมว่าตำแหน่งนี้มันทับกับเจนอต นะครับแต่มันแรงนะผมบอกก่อนส่วนตัวนี้เราเต็มไปละ นะก็อย่างละ5ไม่น่ายาก นะครับ โอเค let's go จัดไปเลย น้องๆ ฟ้าสว่างเชียว เอางี้หลุดแสงมืดมาสักตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่จัดสมุดตันเลยตัวไฟอะโอเคปะ2 3น้องอาฟเอวี โอ้โห จะตันหรือเปล่าวะเนี่ย4ไอตัวนี้ผมขาด5ตัว ซึ่งถ้า5ตัวก็คือมันก็ต้องใช้ 1,000 เนี่ย มันคุ้มค่าหรือเปล่าวะเนี่ย เปลืองเงินเหมือนกันนะ ก็รู้นะแต่ก็เปิดก็เอา ลูกค้าก็ไม่จ้าง มันน่าน้อยใจยิ่งนัก ผมสคริปต์เลยแล้วกันครับ โอ้เหมือนจะการันตีเลยเหรอ แก โอ้หลุดเลทด้วย หนึ่งตัว ขาดอีก4ซึ่งถ้าตามหลักแล้ว4นี่คือใช้800เลยนะแต่ผมว่า ไม่ถึงหรอก ผมจะสคริปต์เลยครับ มันจะต้องมานะมา1มา2ชัวร์ๆครับถ้ามาเร็วอย่างเงี้ยยังไงก็มา2ครับการันตีได้เลย1ละ โอ้โหหลุดไปน้ำซะ หักมืด เฮ้ย โอ้โอ้ อ่ะ2การันตีนี้ขอให้มาอีกตัวหนึ่งแล้วกันจะได้ครบ นะครับ1 2 3 4โอเคครบละถ้าอย่างนี้ แต่ถ้ามาก่อนอีกตัวหนึ่งผมก็จะหยุด เลยนะครับ ยังนะ ยังนะ ยังนะโอเคน่าจะไม่ได้หยุดแล้วครับ น่าจะสุดโคน ผมว่านะ สุดโคนครับ โอเค ครบอย่างรวดเร็วตัวนี้ นะครับก็ แน่นอนครับ นางก็จะ เอาเวก15ได้แล้ว นะครับ ต่อไปก็ คิมฮยอนอู ตัวนี้ขอเยอะๆขอจุกๆเหลืออยู่400ใบ500กว่าเลยนะเมื่อกี้ร้อยละ1มาละ1แค่นั้นแหละ ตะคลิปไป ขอสัก2ได้ป่ะเพื่อนแบบ ขอสัก2อ่ะ จากการันตีแรกอ่ะ ได้ปะ ใช่ตัวเดียวกับที่น้าเปิดใช่ครับใช่ใช่ แต่เมื่อวานเปิดนิดเดียวไงเรานิดเดียว วันนี้เราเอาเยอะ อ๋อเงียบกิ๊บ สกิปไป3ทีเป็นสูตรตัดไพ่ครับ แล้วดอกเนี้ยแหละมาหน่อยเว้ยน้องไอ้หนุ่ม การันตีแรกได้มาแค่ตัวเดียวนะโอเค โอ
ここにいるから
้
大丈夫よ。
หลุดเลทโอ้ย ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวเดียวขอตัวเดียวก่อนการันตีขอตัวเดียว เอ้ย น่าจะใช่ละไม่น่าหลุด2ทีติด เป็นไปได้ยากครับการที่จะหลุดเลท2ทีติดเนี่ย
俺が止める。
นะ
ただ俺が強いからだ。
2ตัว สุดยอดครับคิมฮยอนอู ได้อย่างงี้โอเคละ นะครับก็ได้มาอีก2ก็ เราขาดอีกแค่2นะมันขาด3แหละแต่ว่าเดี๋ยวการันตีมันจะได้อีก1ไง ถูกปะถ้ามาเลยก็คือสุดยอด แค่นั้น Very good Very good Very good
が強いからだ。
ขออีกตัวเดียวเพื่อน ภายใน60โลเนี่ยคือถ้าได้อีกตัวหนึ่งคือจบเลย ขอเถอะ คอมทวัต1 2 3 4 สคริปต์ สุดท้ายครับ ถ้ามาเราก็จะไม่เปลือง โอเค จบ ก็ขาดตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องเปิดต่อไป นะครับเอานี่สัก9ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9มันอยากสมุดตันเหรอ สคริปต์เลยแล้วกัน มันมาเดี๋ยวมันก็มาเองครับ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม หลุดเลดอาร์คน้ำอีกแล้ว โอ้ โอเค แล้วจะไม่ไปต่อได้ยังไงอะถูกปะ เอ้ยโอเคครับอย่างน้อยก็ เราก็คุ้มค่าแล้วที่ มันก็ออกเยอะนะก็ถือว่าประหยัดกว่าไอฮานาลินนะ ประหยัดกว่าฮานาลินครับ
略奪の時間だ。
โจรสลัดอีก
全てを奪え。
สลัดน้ำนะครับหลุดเลนเหมือนเดิม เราเปิดสูตรนี้ดูบ้าง 180นี่190โอเคนี่200ครบแล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเหลือ70ใบเลย แถม 4 5 6 7โอ้ยขาดทุน โอเค ถือว่าได้เยอะเราใช้ไปทั้งหมด800 900ใบรวมๆนั้นอะเราได้มา6ตัวกับนี่อีก5เป็น11ตัวเฉลี่ยไม่แย่ไม่แย่ครับถ้าสมมุติมันสมุดเต็มใช่ไหม มันจะได้ ATK เพิ่มอีก160กับ crit damage อีก10แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกมันน่าจะทับตำแหน่งเจนอสอยู่ครับ ถ้าจะหาอีกผมว่าน่าจะอีกประมาณ1,000ใบ1,000ใบเราจะได้5ตัวเหม่อไม่ถึงด้วยประมาณ800ใบ โอเคครับ collab ใหม่ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันถ้าเดี๋ยวเปิดเพิ่มเดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงนะครับคลิปหน้าเราจะใช้พรแล้วครับผมตัดสินใจละ ผมจะไม่รอละพรต้องมาโอเค ไป